ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งฟาร์มหมากำลังสิขยายนะครับ เป็นฟาร์มเล็กๆน้อยๆก็บ่ถือเอิ้นว่าบ่ถือว่าเอิ้นฟาร์มนะครับ เอิ้นคอกหมาก็ว่าได้เอ้า อยู่ ป่ากล้วยนี่นะครับรกอยู่ช่วงนี้รก ก็ค่อยๆขยายเอานะครับ ไปว่าสิให้เบิ่งนะครับ ว่ามันมีจักโต ว่ามีจักโต อยู่หลังบ้านนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง โอเค ครับผมไล่จากนี้เลยนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ นี่อันนี้ชื่อคิตตี้ครับผม คิตตี้ อ่ะ อันนี้จะเป็น คอกว่าง เตรียม จะเฮ็ดหม้องห้องคลอดหมานะครับ ส่วนนี้จะเป็นนางเอกของค่ายนี่เลย นะครับ จะเป็น หมาไส้ตัวนี้ตั้งท้องแล้วล่ะ คิดว่าสิตั้งท้องแล้วล่ะ เพราะว่าผสมได้ประมาณ3 อาทิตย์แล้ว อ่ะมาเบิ่ง นี่รุ่นอาวุโสครับ รุ่นอาวุโสขอบคุณ ขอบคุณ เร็วๆๆๆๆครับผม เร็วๆๆๆๆ ครับอันนี้จะเป็นพิทบูเพิ่นเฒ่าแล้วก็เลยบ่เอาลูกเพิ่นนะครับ ตัวที่3แล้วเนาะ ตัวที่4ก็จะเป็นพิทบูเรดโนต ครับผมอยู่นำกันเด้กับไอ้ชาบูเพิ่นพุ่น นอนอยู่พุ่น อ่ะเรดโนต ตัวนี้ รู้จักความนะครับ เดี๋ยวมื้อรุ่นผมจะพาเข้าไปเบิ่ง ว่านิสัยลักษณะเพิ่นเป็นแบบใด ครับผมเพิ่นอยากออกคอกเพิ่นเคยออก ไปเดี๋ยวผมสิเล่นมื้อนี้ผมสิเล่นกับตัวนี้ คิตตี้นะครับ พระเอกอยู่นี่เลย ครับผมไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันเลยครับ มา นั่งก่อนนั่งก่อนนั่ง นั่ง นั่งลง อ้าวนั่งนั่ง นี่ นั่งก่อนเพิ่นนั่งลง ขี่ยอ นั่งเสียขวาเสียขวา นั่งก่อน นั่งก่อน นั่งก่อนโอ้ยอีกแล้ว โอ้รักกัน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  รักกันรักกัน รักกัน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  โอ้ เออ ปวดปวดปวด กิน โอ้ โอ้คิดฮอดคิดฮอดโอ้ โอ้ คิดฮอดคิดฮอดคิดโอ้ โอ้ ฮอด คิดฮอดอ่ะ กินนี่กิน คิดฮอดแล้วครับคิดฮอดแล้วครับ คิดฮอดโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอเค เออปวดปวดปวดขี้อ้อนครับขี้อ้อน เอา เอา เป็นขี้อ้อน แล้วก็มาหยอกเขาอีกมัน พิทบูแบนด็อก โอ้โห เป็นหมาขี้อ้อนครับพี่น้อง ฝากติดตามคิตตี้ด้วยนะครับ คุณ ห่อน นั่งลง นั่งดู เอาให้เรียนเพื่อนสิมักให้เรียนหูตัว ฝากติดตามคิตตี้ด้วยนะครับ โอ้โห ให้กัดบ่กัดได้เห็นบ่มันบ่กัดได้นี่ มีแต่ว่ามันสิกัด นะครับขึ้นอยู่กับคนเลี้ยง ขึ้นอยู่กับคนเลี้ยง หวงเจ้าของบอกเลยครับว่าหวงเจ้าของจน บ่มีผู้ใดเข้าใกล้ผมได้คันมันอยู่นำผม หวงแฮง โอเคครับ พอแล้ว